สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มขอคำปรึกษาหวั่นโดนเอาเปรียบไม่เข้าใจถ้ามีงบที่จะซ่อมคงไม่ปล่อยรถคืนให้ไฟแนนซ์กรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ของตนเองผ่านในกลุ่มทนายอาสาปรึกษาปัญหากฎหมายฟรีโดยเป็นเรื่องของการคืนรถให้กับทางไฟแนนซ์ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างตนเองอยากจะรับผิดชอบเรื่องนี้และอยากปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารแต่ก็ตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาสวัสดีครับพี่ๆทนายขอปรึกษาเรื่องการคืนรถให้กับทางไฟแนนซ์ครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างผมอยากรับผิดชอบเรื่องนี้และอยากปรับโครงสร้างหนี้กับทางธนาคารผมลองถามทางไฟแนนซ์เขาบอกให้ผมซ่อมรถคืนในสภาพเดิมถึงจะคืนได้ผมไม่เข้าใจครับถ้าเรามีงบที่จะซ่อมรถเราคงไม่ปล่อยรถคืนให้ไฟแนนซ์ผมไม่รู้ว่าจะโดนเอาเปรียบอะไรบ้างผมอยากรับผิดชอบในหนี้ส่วนที่เหลือแต่ไม่รู้ขั้นตอนและการคืนและข้อควรระวังต่างๆที่ทางไฟแนนซ์จะเรียกร้องขอความรู้จากพี่ๆด้วยครับผมไม่มีประสบการณ์ขอบคุณมากเลยครับซึ่งก็มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวมากมายโดยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเป็นพนักงานไฟแนนซ์เผยว่าในฐานะที่ดิฉันเป็นพนักงานไฟแนนซ์ของธนาคารธนชาตแห่งประเทศไทยกรณีลูกค้าจะคืนรถหรือค่างวดครบสามเดือนแล้วลูกค้าไม่สามารถชำระเบี้ยหรือไปต่อกับทางธนาคารไม่ได้ในกรณีที่ลูกค้ารถเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้สามารถคืนรถกับทางธนาคารโดยไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมหรือค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นค่ะถือว่าเป็นการคืนรถหรือทรัพย์สินให้กับทางธนาคารไม่ใช่การยึดรถของทางไฟแนนซ์ค่ะมีอะไรปรึกษาได้นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคืนสภาพเดิมยังไม่อยากจะเอาเลยนี่เอามาคืนสภาพนี้ยังกลัวโดนเอาเปรียบอีกไปโดนตัวไหนมาหัวหมอเนาะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคืนสภาพนี้ใครอยากจะรับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบางคนไม่มีความรู้หรือไม่มีวิธีแก้ปัญหาให้เจ้าของโพสต์ก็ควรให้กำลังใจหรือถ้าไม่มีแม้แต่กำลังใจดีๆก็หยุดซ้ำเติมคนอื่นนะคะอ่านเฉยๆจะเป็นประโยชน์ที่สุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าเป็นรถคุณมีคนยืมไปแล้วกลับมาสภาพนี้จะรับไหมขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ